กลุ่ม TRUE โดยโครงการ TRUE ปลูกปัญญา มุ่งมั่นที่จะนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีสื่อสารครบวงจร เข้าไปช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยทั่วประเทศ ให้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งสาระความรู้และการรักษาทางการแพทย์ ล่าสุดโครงการ 3G เพื่อโรงเรียนและชุมชน ภายใต้ TRUE ปลูกปัญญา ได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร พัฒนาระบบจัดเก็บข้อมูลสุขภาวะแบบเรียลไทม์ในพื้นที่ 24 อำเภอของ 10 จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง ด้วยศักยภาพเครือข่าย TrueMove H 3G ภายใต้ชื่อโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสุขภาพระดับอำเภอ สร้างเสริมสุขภาพ หรือ 24 District Health System ที่มุ่งเน้นให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีบทบาทในการจัดเก็บและเป็นเจ้าของข้อมูล รวมทั้งสามารถนำข้อมูลไปจัดการแก้ไขปัญหาสุขภาวะในชุมชนร่วมกัน โดยข้อมูลสุขภาวะของประชาชนกว่า 500,000 ครัวเรือนใน 24 อำเภอที่บันทึกผ่านแอปพลิเคชัน 24 District Health System จะถูกเก็บไว้ที่ Cloud Server ของ True ซึ่งโรงพยาบาลอำเภอทั้ง 24 แห่งที่เข้าร่วมโครงการสามารถนำข้อมูลดังกล่าวมาเป็นฐานในการจัดการวางแผน พัฒนาการสร้างเสริมสุขภาพในชุมชน รวมทั้งสร้างสรรค์นวัตกรรมในการดูแลสุขภาพร่วมกันกับทุกภาคส่วน
สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้และในอนาคตข้างหน้าเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์นะครับทั้งกับคนที่ทำงานในภาคสาธารณสุขเองนะครับในการที่จะวางแผนคิดอ่านทำการชักชวนคนต่างๆเนี่ยด้วยฐานข้อมูลที่เป็นเชิงประจักษ์แล้วก็สามารถที่จะสร้างการมีส่วนร่วมการเป็นเจ้าของให้กับชุมชน แล้วก็พี่น้องประชาชนได้เนี่ยนะครับภูมิใจที่ทุกคนนั้นได้เห็นความสำคัญของโครงการ 24DHS นะครับเราดีใจแล้วก็รู้สึกว่ากุศลที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยเป็นกุศลที่พวกเราทำร่วมกันทุกคนครับ
ทรูปลูกปัญญาภูมิใจที่ได้นำศักยภาพของเครือข่าย TrueMove H 3G เข้ามาสนับสนุนการดำเนินโครงการ 24 District Health System พร้อมส่งมอบ Air Card 3G สำหรับเจ้าหน้าที่ โครงการในการติดต่อสื่อสาร พร้อมด้วยซิม 3G สำหรับแท็บเล็ต และ Cloud Server ในการจัดเก็บข้อมูลสุขภาวะทั้ง 24 อำเภอ นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้เยาวชนของโรงเรียนในโครงการ TRUE ปลูกปัญญากว่า 124 แห่ง ที่อยู่ในพื้นที่ 24 อำเภอ เข้าร่วมเป็นจิตอาสา เก็บข้อมูลสุขภาวะในชุมชนของตัวเอง และเรียนรู้การดูแลสุขภาวะตั้งแต่เยาว์วัย
ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้มาเก็บข้อมูล ผมรู้สึกว่าผมมีประโยชน์มากที่ได้มากับพี่อสม.โตขึ้นผมอาจจะเป็นหมอและมารักษาทุกคน
ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม TRUE ปลูกปัญญา